สวัสดีครับ ผมนายวรธนัท ไกรเพชร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 เลขที่ 5 วันนี้ผมจะมาท่องบทอาขยาน มหาเวสสันดรชาดก ตอนกัณฑ์มัทรี เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ จึงตรัสว่า โอ้โอเวลา ปานฉะนี้เอ่ย จะมีดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้ว ลือกะไรไม่รู้เลย พระพายลำเพยพัดมาลี เลื่อยอยู่เฉื้อยฉิว อกแม่นี้ให้อ่อนหิว สุดละห้อย ทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคอย ลงลับไม้ สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับ ก็กิ้งกับเกือกตัวอยู่ยั้วเยี้ย ทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกลวงลัง แต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวท ทั่วประเทศทุกลาวป่า สุดสายในยนาที่แม่จะตามไปเล็งแล สุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียง สุนสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไลร้อง สุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดิน ก็สุดสิ้นสุดปัญญา สุดหาสุดคนเห็นสุดคิด จะได้ผ่านพบประสบรอยพระลูกน้อย แต่สักนิดไม่มีเลย จึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทอง ทั้งคู่ของแม่เอ๋ย หรือว่าเจ้าทิ้งขว้าง วางจิตไปเกิดอื่น เหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล ขอบคุณครับ